ใช้ฝ่ามือของเรา ไล้บริเวณ ลำคอ หรือบริเวณต่อมน้ำเหลืองของเราไปที่บริเวณหน้าอก หายใจเข้า หายใจออกปกติ แล้ววางมือค้างไว้ ริมฝีปากล่าง คุมริมฝีปากบน ค้างไว้ประมาณสองลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออกปกติ